ทุกที่ครับเราทำงานภาคสนามหมดเลยเห็นไหมฮะมีขัดหน้านวดหน้าเห็นไหมครับ ขัดหน้านวดหน้าให้ทีมงานทำด้วยครับเราดูทำให้ดูแล้วให้เขาทำนะครับก็เลียนแบบครับแล้วลงทำภาคสนามทำปุ๋ยด้วยนะครับเห็นหน้าตาอย่างนี้ทำเกษตรนะครับ แต่ก่อนเข้าฟังห้องเกษตร 5-6 รอบฟังไม่รู้เรื่องครับบอกน้านายครับฟังไม่รู้เรื่องฟังแล้วไม่รู้ไอ้ปิดตาบอกตาใบอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ต้องขอบคุณน้านายครับทำเป็นโบโชออกมาให้โอ้ผมเอาโบโชเข้าคุยชับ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 ยังกับเกษตรมือโปรที่ไหนได้ผมก็ดูในชีตนี่แหละ <laughs> เสร็จแล้วคุณทำไงครับปิดข้างฝาไว้ครับจะฉีดระยะไหนจะใช้ตามระยะเลยครับผมไม่สอนสังฆราชที่ไหนได้เราเป็นไหมครับ ไม่เป็นนะครับนะฮะปล่อยก็ฉีดเองครับเรารู้ได้ครับนะฮะเกษตรลงทำพื้นที่ครับทำให้ดูครับปิดการขายให้ดูทำยังไงครับ I do we do แล้วก็ you do เห็นไหมฮะเราก็ดูทีมงานทำนะฮะเราให้ทีมงานทำให้เราดูเห็นไหมฮะนี่คนนี้ครับ ก็ว่าที่ผู้บริหารพาราไดซ์ครับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจได้ครับคุณสุภมาศทรัพย์อุดมครับ คุยกันไว้สิ้นปีนี้แน่นอนครับพาราไดซ์กดดันนิดหนึ่งครับสิ้นปีนี้พาราไดซ์แน่นอนนะครับพาราไดซ์จะเพิ่มอีกหนึ่งสายนะครับเขาเรียกว่าสร้างผู้นำให้เกิดตามมาแล้วก็คุยตามศูนย์ธุรกิจทั่วไปนะครับจัด ทุกศูนย์นะครับแล้วก็มี New Gen ก็มาครับเด็กวัย 15-16 เองนะครับเห็นไหมฮะวัยอ่อนกับเราแค่ 2-3 ปีแล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ บอกว่าทำทุกที่ครับทุกศูนย์ธุรกิจที่เราไปเราขอใช้ห้องประชุมต้องขอบคุณห้องประชุมที่เราใช้ ด้วยนะครับต้องขอบคุณมากแล้วก็ที่ไปที่อบต.ชะอมนะครับที่ จังหวัดสระบุรีนะครับนครนายกเห็นไหมครับที่อบต.วันนั้นก็ไปคุยเรื่องแผนธุรกิจแล้วก็ที่นั่งมาเนี้ยสมัครหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะคุยเรื่องสินค้าแล้ววันนี้ก็มาเป็นกำลังใจด้วยมาจากนครนายกด้วยฮะขอเสียงปรบมือ คุณยุ้ยด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับมาจากนครนายกนะครับ แล้วก็อีกคนนะครับเป็นอบต.ก็ชวนอบต.ครับฝั่งนี้ครับมาทำธุรกิจตอนนี้ก็เริ่มเปิดใจแล้วเป็นสมาชิกแล้วก็เริ่มแนะนำคนแล้วครับนะฮะต่อไปจะค่อยๆขยายค่อยๆกินทีละอบต.อบต.ไม่ต้องเยอะนะครับ ค่อยๆที่ขยับไปทีละอบต.คนกลางไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่จามารีนะครับนะฮะแกนพาไดเงินล้านของเรานะครับบอกว่าไปเป็นกำลังใจมากที่งานไบเทคบรรณาที่ผ่านมานะครับแล้วก็วางแผนการทำงานครับผมใช้ระบบวางแผนคุยครับจับเข่าคุยกันว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนคุณจะมีรายได้อะไรตอนไหนเดือนไหนปีไหนวางระบบในการทำงาน แล้วจัด Walk Rally ครับนะฮะสนองนโยบายบริษัทครับคุณหมอครับผมบอกว่าคุณหมอนี่ใช้ระบบว่า หลายๆคนที่เข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆรายได้ยังไม่เยอะถ้าไปเข้าแคมป์เข้างานแคมป์ใหญ่ๆใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ เยอะแต่ผมจัด Walk ที่ศูนย์ครับเช้าถึงเย็นค่าใช้จ่ายแพงมากไม่รู้จะเข้ากันได้เปล่า50 บาทครับ มีข้าวกล่องหนึ่งกาแฟด้วยแล้วมีรางวัลหางบัตรตุ๊กตาเพียบเลยครับ คุ้มไหมครับ50 บาท วิทยากรมาให้ความรู้กันสุดยอดนะครับที่บอกว่าเราจัด Walk Rally และผู้นำร่วมกันจัดทุกคนนะครับเราเอาแค่50คนเต็มห้องประชุมนวนครนะครับเพราะว่าเกินกว่านั้นไม่ได้ครับห้องประชุมมันล้นนะฮะมันจะนั่งไม่ได้ครับไม่รู้ว่าใครต่อใครกันเยอะแยะมากมายนะฮะที่บอกห้องประชุมคึกคักแล้วเราก็เชิญ guest ให้มาบรรยายนะครับ guest หลายคนที่มาถือว่าสุดยอดทุกคนสุดยอดหมดเลยนะครับท่านแรกก็คือน้องชายผมเองครับคุณธนากรสอนสมนึกครับ ท่านต่อไปนะครับอาจารย์จามรีมัทุรพจน์ครับ แล้วอีกท่านนี้นะครับคุณสง่าปัญญานาคครับ Exclusive Paradise แล้วก็อีกท่านนี้ครับพี่เอขจรกำลาภภัยนะครับ เห็นไหมครับยอดแกบอกไปที่ไหนแกตะลึมตึมตะลึมตึมตลอดนะครับพี่เอนะครับที่บอกว่าสุดยอดมากนะครับเป็น diamond ที่ตะลึมตึมอะไรก็ช่างไปเจอแกตะลึมตึมทุกอย่างนะครับและล่าสุดก็คือผู้หมวดหินครับหมวดปลาหมึกครับขอเสียงตบมือให้ผู้หมวดจำรัดศิลาด้วยครับ และพี่เขาก็ไปพร้อมพี่ปนัดดาศิลาด้วยกันนะครับวันนั้นไปนะครับผมจัดบล็อกด้วยความสนุกสนานได้ความรู้นะครับทุกอย่างครับจัดแล้วต้องได้ความรู้กลับไปถ้าไม่ได้ความรู้กลับไปเราไม่จัดเราต้องทำให้ทุกคนเข้ามาแล้วคุณได้อะไรบ้างไม่ใช่ได้เข้ามาตบมือให้คนที่ประสบความสำเร็จเฮ้เฮ้เฮ้กลับบ้านแล้วกูจะทำยังไงวะ ทำไม่ถูกจริงไหมครับ เราต้องให้ความรู้ให้มากที่สุดแล้วเข้าแล้วคุณต้องได้นะครับ ได้อะไรมั่งนี่ความบันเทิง เรามีความบันเทิงจัดเราต้องไม่เหมือนใครถ้าไม่เหมือนใครเราไม่จัดนะครับผมให้ความบันเทิงไม่มีเก๊กไม่มีกั๊กนำแบกเรานะครับไม่มีเก๊กไม่มีกั๊กขนาดผู้บริหารนะครับพาราไดซ์นะฮะไม่มีเก๊กไม่มีกั๊กบอกให้ความบันเทิงมากใครเคยเข้าแล้วคุณจะรู้ว่าเป็นไงสนุกไหมครับ เห็นไหมฮะคนเคยเข้าแล้วบอกสนุกได้ความรู้ไหมครับ ได้ความรู้เพราะหน้าม้าเราเยอะอยู่แล้วนะครับนะฮะ บอกครับเห็นไหมครับผมดูเสวนาของบริษัทผมชอบมากครับเสวนาบริษัทเอาคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นนั่งเสวนา ได้ไหมครับได้ความรู้ไหม ได้แต่ผมมีแนวความคิดว่า บริษัทจัดเสวนาเขาได้ความรู้แต่เราลองดูจัดเสวนาแบบของเรามั่ง ผมจัดเสวนาเองนะครับผมเป็นคนตอบคำถามเองตอบคำถามคนที่ว่าเรามียิงคำถามว่าถ้าคุณเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนคุณไปเจอคำถามมาเขาถามมาอย่างนี้คุณจะตอบเขาอย่างไรเห็นไหมครับ สามารถออกไปขยายธุรกิจได้คุณไปเจอบริษัทนี้คุณจะตอบโจทย์บริษัทเขาว่ายังไง เขาจ่ายแพงกว่าเรามากน้อยแค่ไหนคุณตอบโจทย์ได้นี่ครับเขาเรียกว่าถามมาต่อไปผมเอาเทคนิคตรงนี้คือคนที่ชอบดูละครใครชอบดูละครบ้างครับ น้ำเน่านะครับน้ำเน่านะฮะนะใครชอบดูละครเป็นไงครับติดไหมครับ ติดตามและจำผมเลยใช้อันนี้ครับเสวนาตรงนี้เป็นการทำเหมือนละครให้เขาจำได้ง่ายพอพูดไปปั๊บเนี่ยโอโต้บอกว่าไปชวนคนนี้บอกโอ้ยคนนี้ไม่มีเวลาจะตอบเขาอย่างไรเห็นไหมครับเราก็สามารถตอบให้เขาได้ แล้วต่อไปเขาไปเจอคนไหนเขาพูดอย่างนี้เขาตอบเองได้นะครับบอกว่าทำธุรกิจสนุกครับนี่คือการจัดบล็อกของเรานะครับและผู้นำที่ร่วมจัดบล็อกของเรานะครับหลายศูนย์หลายผู้นำมากฮะหลายผู้นำมากที่เรามาร่วมกันขอเสียงปรบมือผู้นำนวนครนะครับ จัดบล็อกเสร็จ เหนื่อยกันมากครับถามว่าการทำงานเหนื่อยกันมากก็ขอบคุณพี่จามรีนะครับมอบเงินนะครับให้ไปเลี้ยง staff ทั้งหมดนะครับขอเสียงปรบมือพี่จามรีครั้งครับ เป็น upline ที่ใจดีมากครับเพราะเลี้ยง staff เรานะครับนึกบอกว่า staff วันนี้พุงป่องมาเป็นแถวเลยนะครับนะบอกว่าดูครับรางวัลที่ได้รับมากในทำธุรกิจกิฟฟารีนผมทำมาเนี่ยรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ Rally Reward นะครับทองคำ3 บาทตอนตำแหน่ง Saturn นะครับแล้วก็ไม่ต้องตบมือนะครับเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รางวัล Rally Reward อันดับ 6 20,000 บาทถึง 2 ครั้งนะครับชนะเลิศการแข่งขันท่องเที่ยวไปสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์คือดูไบนะครับแล้วก็ชนะเลิศการแข่งขันท่องเที่ยวนะครับไปฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เบลเยียมนะครับชนะเลิศการแข่งขันท่องเที่ยวฮ่องกงชนะเลิศการแข่งขันท่องเที่ยว สิงคโปร์ชนะเลิศการแข่งขันท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับท่องเที่ยวเกาหลีนะครับเกาหลีใครไปบ้างครับเกาหลี โอ้หลายท่านนะครับที่ไปมาชนะเลิศการแข่งขันท่องเที่ยวเยอรมันสวิสออสเตรีย แล้วก็ชนะเลิศการแข่งขัน ท่องเที่ยวญี่ปุ่นปักกิ่งได้มาหมดเลยครับ เห็นไหมครับที่บอกว่าทุกอย่างที่บริษัทมีการแข่งขันเรากวาดหมดทุกอย่าง ล่าคืออะไรแต่ก่อนล่าตกปลาล่ารางวัลจาก ตกปลาตอนนี้ผมมาล่ารางวัลการท่องเที่ยวจากกิฟฟารีนดีไหมครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้และล่าสุดที่บริษัทจัด อะไรครับไปไหนครับ อังกฤษใช่ไหมครับบริษัทไปอังกฤษครับโอ้โหผมติดอะไรรู้ไหมครับ ติดฮ่องกง2ที่ครับ ที่ติดฮ่องกงมันก็มีที่มาที่ไป เพราะว่าเที่ยวนั้นผมเคยไปฮ่องกงมาแล้วใช่ไหมครับเคยไปฮ่องกงมาแล้วก็ไปไหว้ผมศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมมากไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมบอกว่า ผมอยากจะมาทริปหน้าอีกเลยได้ติดฮ่องกงอีกนะครับนี่บอกว่าไม่งั้นติดอังกฤษไปแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับที่บอกว่าศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมมากครับเป็นคนที่ศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมก็เดือนพฤศจิกาก็จะเดินทางไปนมัสการท่านอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าชอบมากเจ้าแม่กวนอิมนะฮะต้องเป็นที่ฮ่องกงเท่านั้นนะฮะแล้วมาดูภาพ สักเล็กน้อยนะครับไม่ให้ดูเยอะเพราะว่าการท่องเที่ยวมันเยอะมากนะฮะเก็บเล็กเก็บน้อยท่านชมนะครับทีมงานทั้งหมดนะครับทั้ง downline sideline นะฮะจะไปส่งที่สนามบินทุกท่านบ่อยครั้งนะครับที่ไปส่งกันจะรวมตัวกันไปส่งเพราะอะไรรู้ไหมครับคนที่ไปส่งคนอื่นผมบอกเลยว่าคุณไปส่งคนอื่นคุณลงไปเหยียบสนามบินก่อนต่อไปข้างหน้าคนอื่นจะมาส่งคุณคุณเอาไหมครับ เห็นไหมเราไปชิมลางก่อนต่อไปเราก็ได้ไปเอง เห็นไหมถ้าเราไม่เคยไปสัมผัสสนามบินเลยไม่รู้ว่าเครื่องบินเป็นไงเราก็ไม่เคยบินกับเขาเฮ้ยโอ้โหมันคึกคักนะมันน่าไปนะฮะเราจะใส่เสื้อทีมไปผมจะติดการแข่งขันจะติดทีม2คน2คนไปตลอดนะครับเพราะว่าถ้าติดคนเดียวเหงาไหมครับ ต้องไปนอนกับคนอื่นไม่รู้จะว่าเขาจะคิดยังไงกับเราหรือเปล่าจริงไหมนะฮะจะบอกว่าไปได้สองที่มันจะสุขสบายกว่านะครับนะฮะต้องไม่ต้องเลือกที่นอนด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยดูไบครับเบิร์ดอันดูไบถ่ายรูปกับหมอตั้มนะครับ ไปดูไบกับหมอตั้มครับทุกวันครับอยู่ที่นู่น5วันถ่ายรูปกับหมอตั้มทุก5วันนะครับถ่ายกันทุกวันเจอหน้ากันมาถ่ายรูปเจอมากันมาถ่ายรูปกับหมอตั้มถ่ายตลอดครับกับหมอตั้มนะครับเจอไม่ได้ครับแล้วก็มีโอกาสเป็นเจ้าหญิงและเจ้าชายนะครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เหมือนไหมครับ เหมือนเป๊ะเลยตอนกลางคืนครับเดินเข้าโรงแรมขากลับเดินเข้าโรงแรมงานปาร์ตี้เดินเข้าโรงแรมเป็นไงครับ แขกเขามองกันเป็นแถวเลยเขาพูดอะไรเราก็ไม่รู้กูไม่รู้กูเดินหนีอย่างเดียวนะครับฟังเขาไม่รู้เรื่องเขาก็อยากพูดอยากทักเราแหละครับแต่เราก็คุยเขาไม่รู้เรื่องครับเราพูดภาษาอังกฤษได้แต่พูดอาหรับพูดไม่เป็นนะครับมีแต่ลุงหลับป้าหลับหมดเลยนะครับ ชอบใจภาพนี้มากครับความประทับใจคุณหมอครับเป็นกันเองมากครับเต้นแบบสุดๆเลยนะครับเห็นไหมใครไปก็จะเห็นภาพนะฮะเห็นไหมจะบอกว่าคุณหมอคงจะหันมายิ้มแกตื่นเช้าคืนนี้แกจะล้างออกยังไงวะคงคิดใช่ไหมครับ <laughs> มองหน้าปั๊บโอ้โหเข้มไหมครับ เข้มโอ้โหกว่าจะล้างออกได้ใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะครับนะฮะใช้เวลามากมากบอกว่าดินสอหมดแท่งหนึ่งครับดินสอเขียนคิ้วหมดแท่งหนึ่งเต็มๆนะครับ <laughs> กว่าจะได้ออกมาเป็นอาหลับลุงหลับอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศนะครับคุณหมอติดดินมากครับติดดินไม่ติดดินคุณหมอนั่งกระดินเลยนะครับเห็นไหมบอกว่านี่ไป เยอรมันสวิตและออสเตรียเห็นไหมบรรยากาศสวยมากครับไปกับผู้นำด้วยครับเห็นไหมฮะไปกับผู้นำนั่งถ่ายรูปกับพี่จามรีด้วยนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะ ไปกับคุณประสงค์คุณแอนก็เที่ยวนั้นก็นวะติดอยู่2รหัส2คนก็ได้2คู่ก็ได้ไปด้วยกันนะฮะไปดูดอกทิวลิปที่สวยมากนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้ครับถ้าไปเยอรมันต้องไปกินอะไรครับ ขาหมูเยอรมัน น่ากินไหมครับ โอ้เขาให้มาเป็นขาเลยคนละขาครับขาหมูเยอรมันขาใหญ่มากทีแรกคิดว่ากินไม่หมดแน่ครับแต่พยายามฝืนๆกินครับเพราะว่ามันมีอยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวเสียดายของนะครับกินแล้วก็กินตบไปมันจะลงท้องด้วยกันนะครับเห็นไหมขาหมูเยอรมันแล้วก็ต้องเบียร์เยอรมันด้วยไม่งั้นไม่อร่อยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีขึ้นไปบนยอดเขานะครับเขาทิลิสนะครับถือว่ายอดเขาที่สูงที่สุดนะครับสูงเท่าไหร่รู้ไหมครับ 3,238 เมตร จากพื้นดินไปครับ 3,000 กว่าเมตรคือ 3 กิโลกว่า สูงไหมครับ คุณมองระยะ 3 กิโลกว่านี่มันไกลขนาดไหน ยอดเขามันสูงฮะต้องต่อกระเช้าไป 2-3 กระเช้านะครับต้องต่อกระเช้าถึง 2-3 กระเช้าบนยอดเขานะครับเขาทิศลิศเนี่ยจะมีหิมะตก เย็นมากนะฮะจะไปกวกกึ้งกันเล่นหิมะอยู่ข้างบนยอดเขาโอ้โหบรรยากาศที่สุดยอดมากนะครับแล้วก็มีคุณไก่ภัทรพลแล้วก็น้องเล็กครับที่โคราชแล้วก็อาจารย์จามรีนะครับที่ไปด้วยกันบอกหูเย็นสุดๆนะครับพี่จามรีแกเก่งมากครับอายุแก60กว่าคือมันยอดเขาแกแข็งแรงนะครับสุดยอดมากเลยบอกโอ้โหพี่ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยสนุกสนานโปรยไอ้นี่ฮะเขาเรียกว่าโปรยน้ำแข็งโปรยหิมะเล่นน่ะแกสนุกมากแกชอบมากเลยนะฮะสงสัยที่บ้านแกไม่ค่อยมีน้ำแข็งแกเลยไปโปรยที่นู่นนะครับนะฮะก็เนี่ยฮะภาพนี้เป็นความประทับใจไม่เคยลืมเลยในการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ คุณหมอเดินเข้ามาบอกว่าไงครับ ขอควงหน่อย เป็นไงครับฟังแล้วจี๊ดไหมครับโอ้โหใจนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเอาเงินเลยหมอครับหมอโอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิตครับหมอบอกว่าขอควงหน่อยโอ้ผมใจเต้นตุ้มตามตุ้มตามเลยครับโอ้โหถึงบอกว่าสุดยอดนะครับคุณหมอเป็นกันเองมากๆไม่มีบริษัทไหนประธานบริษัทไหนที่เป็นอย่างนี้ครับที่บอกเป็นกันเองมากๆฝุดๆครับถ่ายรูปกันตลอดครับแฟนก็ถ่ายรูปเลยนี่แฟนนะครับนะฮะคุณหมอกอดเอวนึบเลยไม่ใช่ฝรั่งขี้นกที่ไหนมานะครับนี่แฟนใส่วิกแต่อย่างดีนะครับจำกันไม่ได้นะครับตกกลางคืนงานปาร์ตี้กลางคืนจะไม่ค่อยจำกันนะครับเห็นไหมได้เป็นเจ้าชายสักวันหนึ่งเห็นไหมเท่ไหมครับ หล่อไหมครับ <laughs> กินไม่ได้ครับมีแฟนแล้วครับเรียบร้อยนะครับก็ทริปนี้ก็คือไปสิงคโปร์ครับ นี่ครับได้พา downline คนนี้ไปด้วยเป็นพาไดสายแรกของผมนะครับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจมาจากสระบุรีครับคุณดวงจันทร์อินทชาติครับ นะครับลุยท่องเที่ยวสิงคโปร์จน ขึ้นพาราไดซ์นะครับถึงบอกว่าเราไปด้วยกัน3คนนะครับ upline downline เรามี downline ไปแล้วนะครับถึงบอกว่ามันสนุกมากถ้าใครไปที่สิงคโปร์ไม่ทำท่านี้แสดงว่าคุณไม่ถึงสิงคโปร์นะครับ ทำอะไรก็ช่างครับให้มันบ้าๆบอๆเข้าไว้นะฮะ กินน้ำศักดิ์สิทธิ์กับสิงโตอ้วกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับถึงบอกว่านะกลางคืนครับชอบไปเที่ยวทั้งหมดนะชอบงานปาร์ตี้ทุกค่ำคืนจะมีงานปาร์ตี้นนิดนวีก็อยู่ด้วยนะครับล่าสุดตอนที่นนิดนวีไปเต้นรำผมยังถ่ายคลิปไปเลยนะครับนะฮะก็ยังมีอยู่นะครับที่ถ่ายคลิปไว้ที่เต้นรำกันนะครับ ที่เยอรมันนะครับนะฮะก็นี่ครับที่บอกว่าแต่งตัวสุดสวิงลิงโก้เลยเขาบอกให้ใช้สีสัน colorful สีแค่เสื้อสีเขียวกางเกงเหลืองรองเท้าขาวเห็นไหมครับ ถ้าเดินออกมาข้างนอกกล้าเดินไหมครับ ไม่กล้าครับอยู่ในงานทำได้ทุกอย่างครับถึงบอกว่ากล้าแต่งกันได้ทุกอย่างครับนี่คือกิฟฟารีนครับถึงบอกว่ากล้าและบ้าบินนะครับ